โอ้หอมมาก Salmon สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่อง Grace I pray to God ขอให้พูดได้สิขอต้อนรับสู่ช่อง Grace มากันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเริ่ม challenge การไม่สั่ง delivery เป็นเวลา 3 วัน จะทำอาหารเองทุกมื้อ ด้วยความที่ว่าเกรซอะรู้สึกว่าพอเราสั่งอะไรเข้ามากินใช่ไหมมันแบบกะสารอาหารยาก แล้วก็เปลืองตังค์บางทีเราอาจจะอยากกินผักมากกว่านี้ เราอยากจะใส่เนื้อสัตว์ไปมากกว่านี้แต่มันไม่ได้ไง เราก็เลยแบบไปคิดถึง challenge ที่เราทำเมื่อประมาณ 3-4 ปีก่อนคุณพี่เราทำอาหารล่าสุดคือ 4 ปีก่อน วันนี้เกรซมีเมนู healthy แล้วก็สารอาหารครบอร่อยมาแชร์เพื่อนๆเยอะมากๆนะคะ มีทั้งเมนูที่เกรซเคยทำกินเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เมนูใหม่ที่แบบไม่เคยลองมาก่อน เดี๋ยวมาดูกันว่าจะรอดหรือไม่ จะไม่หรือรอดจะรอดพอเถอะทำเริ่ม เมนูแรกของเกรซนะคะเมนูแรกของเกรซในเช้านี้นะคะคือ overnight oats ซึ่งจะเป็นเมนูที่เกรซกินบ่อยมากช่วงแบบลดน้ำหนัก เพราะว่ามันอยู่ท้องแล้วมันสารอาหารครบมาก แล้วเหมือนมันกินแบบ dessert ในตอนเช้าทุกคน
ส่วนผสมที่ต้องใช้นะคะ จะมี instant oats pistachio milk นะคะ จริงๆจะใช้นมอะไรก็ได้ ผลไม้ตามชอบ Greek yogurt เมล็ดเจีย น้ำผึ้งแล้วก็กระปุกนะคะ
คือถ้าคุณทำอาหารกับเกรซมณีรัตน์คุณจะรู้เลยว่าเราจะไม่มีสัดส่วนนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะกะๆเอาเลย เริ่มจาก instant oats ก่อนนะคะ อยากให้ทุกคนดูสภาพเกรซมาก เกรซนั่งยองๆ ถ้ายืนนะ ผสมของแห้งทุกอย่างรวมกันก่อน เมล็ดเชียเนี่ยเป็นแหล่งของไฟเบอร์ที่ดีมากๆ ราคามันอาจจะแอบสูงหน่อย แต่ว่าประโยชน์มันเยอะมากทุกคน เราจะใส่กรีกโยเกิร์ตนะคะทุกคน ใส่ไปเลย 2 scoop ยิ่งใส่มันจะยิ่งหนืด ต่อด้วยนมเลย ใครชอบแบบเหลวๆ ก็ใส่เยอะหน่อย จริงๆ ถ้าทุกคนอยากได้แบบสูตรเป๊ะๆ ดูช่องอื่น <laughs> คือเกใช้หลักแบบกะๆเอา คือรสชาติมันจะแปลกมากทุกคนไม่ใส่น้ำผึ้ง เพราะฉะนั้นใส่ไปเถอะนะคะ จะใส่ประมาณ 1 teaspoon อันนี้เป็นน้ำผึ้งที่ป้าเอ๋นะคะ พี่เลี้ยงเกสส่งมาให้ จากเชียงราย มันก็เลยจะดูแบบสีเข้มๆหน่อย mixy mixy คือตอนเราแช่ตู้เย็นอ่ะ มันก็จะพองตัวขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถึงแม้จะเห็นว่าทำแค่นี้ แต่เดี๋ยวตอนเช้ามามันจะพองกว่านี้อีก แล้วมันก็จะอิ่มมาก ดูเกจะชอบใช้ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ เพราะว่ามันแบบสีสวยเอาเกชอบบลูเบอร์รี่มาก แต่ combination ที่เกว่าก็เข้าเหมือนกันคือ 1 มะม่วง 2 องุ่น เราจะ top ด้วยถั่วสักนิดนึงนะคะ ตื้อดือ
คือไม่ว่าเกรซจะกินกี่รอบเกรซก็ติดใจอยากทำอีก
ทุกอย่างมันเข้ากันมากแล้วสารอาหารคือแบบจุกๆ เราไปเจอเมนูหนึ่งมาจาก TikTok นะคะ ชื่อว่ารามยอนมายองเนส ซึ่งแบบน่ากินมากทุกคน
ส่วนผสมที่ต้องใช้นะคะ จะมีชินรามยอน ต้นหอม หอมแดง ไข่ไก่ ไส้กรอก
เต้าหู้ชีสหรือจะเป็นท็อปปิ้งอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆชอบ แล้วก็signature ของเราเลยคือมายองเนส KEWPIE สูตรที่เกรซเลือกมาจะเป็นสูตร mild นะคะ แบบลดไขมัน 50% แล้วก็ลดน้ำตาล 25% healthy
ซึ่งจุดสังเกตของแพ็กเกจมันง่ายมากทุกคน เพียงแค่ดูตัวเลขตรงนี้1/2แล้วก็มันก็จะมีตราสีเขียวที่เขียนอยู่ตรงนี้ จากใจคนที่เป็น mayonnaise lover เราให้ KEWPIE เป็นอันดับหนึ่งในใจ คือทุกคนเห็นได้เลยจากคลิป YouTube ที่ผ่านมาที่เรารีวิว KEWPIE ไม่ว่าจะแบบซอสไหนก็ตามเกรซซื้อหมดอะซื้อเก็บหมดอะนี่กำลังสวยงาม ทุกคนดูดีๆ นี่ เก่งอะเฮ้ยเปลือกไข่ปะขึ้นมา ไม่ขึ้น ขึ้นมา เออกินไปเถอะ ขวด KEWPIE มันกริบเกรดตรงที่ว่ามันสามารถเลือกฝาได้จะเป็นแบบรูเล็กหรือว่าบิดออกอุ๊หรือจะเป็นรูใหญ่ก็ได้จื๊บเพิ่มความนัวไปเลย น่ากินอยู่เด้อ ทำไมมันไม่ร้อนสักที อ๋อ ลืมเปิด เฮ้ ตามสูตรแล้วเราจะต้องใส่ส่วนผสมไข่ของเราไปในถ้วยก่อน แล้วก็ตามด้วยน้ำรำยอนเดือดๆ แล้วก็คนน้องนิดนึง อิตาดากิมาไม่ใช่ อิราชัยมาเซไม่ใช่ เกาหลีอะเกาหลี 잘 먹겠습니다 จะตกใจทำไมก็ทำเองโอ้โหหอมมาก I'm so proud of myself อร่อยมากว้าวอร่อยมากไส้กรอกมายองเส้นหนุบหนับเข้ากันมาก อันนี้ให้10เต็ม10ไปเลย แอบบีบมายองเพิ่มนิดนึง อร่อยเลยคำเนี้ยมาสังเกตดูคลิปตัวเองพอเราแบบอร่อยกับอะไรเราจะขมวดคิ้ว มาใช้ส่วนผสมที่เหลือจากเช้านี้นะคะ ในการทำขนมต่อผลไม้โยเกิร์ตช็อกโกแลตแล้วก็กระดาษเทียนไข ใส่ไปเลยโยเกิร์ตพึบพึบเยอะๆพึบแล้วคนน้องให้เข้ากัน คือเราก็ไม่เคยทำเหมือนกันเราอยากจะทำมานานมาก พอได้แบบนี้แล้วก็เทลงถาดเขาบอกให้เทเป็นแบบคำเล็กๆอะ อย่างนี้ แค่นี้ก็ดูน่ากินแล้วนะ แล้วก็เอาไปใส่ช่อง freeze ให้มันแข็งตัวกันนะคะ ไปไงเนี่ยเอาลืมใส่จาน อู้อู้อู้อย่างนี้ไม่ได้ เอาไหมใส่จาน transport น้องชึบ อ้าว กลายเป็นก้อนเดียวกันแล้ว ไม่เป็นไรผ่านมาแล้ว2 ชั่วโมง เอาน้องโยเกิร์ตออกมาแล้วดูมีความหวังนะตอนนี้เราจะมาทำการอุ่นช็อกโกแลตกันนะคะอู้ ร้อน อันนี้มันเป็น milk chocolate นะคะทุกคน จริงๆแกอยากได้ dark แต่ว่าซื้อไม่ทัน ขโมยของน้องมานะ อันนี้ไม่ใช่ของเรา drizzle ไม่ค่อยสวย ไม่ค่อย work moment of truth <gasps> ได้อยู่ไหม อุ้ย texture มันดีมากเลยอะเหมือนไอติมเลย Texture มันคล้ายๆแบบไอติมผัดอะ เสียวฟัน 7 วันที่ผ่านมาเราจะกินชาบูไปแล้ว7 วันกินทุกวันนะ I am ชาบู lover นะคะ ชอบอะไรที่มันแบบลวกๆจิ้มๆแล้วชอบอะไรที่มันแบบผักเยอะๆ เยอะที่แปลว่า1กะละมังเดี๋ยวเกรซจะมาแชร์สูตรชาบูญี่ปุ่นนะคะ ที่โซเดียมต่ำแล้วก็สารอาหารจุกๆ จะเน้นพวกผักแล้วก็โปรตีนเป็นหลักนะคะ พวกแป้งๆอ่ะช่วงเย็นเราไม่ค่อยชอบกินก็เลยจะใช้เส้นแก้วแทนส่วนผสมที่เราต้องใช้นะคะ ก็จะมีเต้าหู้แข็งสันนอกหมูสไลด์ผงซุปปลาดาชิเส้นแก้วสาหร่าย แล้วก็ผัก1กะละมัง yes จริงๆ ส่วนใหญ่เราจะชอบเต้าหู้อ่อนแต่ว่าเราลืมซื้อก็เลยได้เป็นเต้าหู้แข็งมา ส่วนผักพอนี้ลืมว่าต้องใส่เนื้อสัตว์ เปิดที่นี่ คนละเปิด เพิ่งนึกได้ว่าเรายังไม่ได้ปรุงรสนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะ อุ้ยเยอะ อันนี้เยอะเกิน โรยเกลือเข้าไปนิดนึง นิดเดียวพอ ข้อดีของการทำอาหารเองคือเรากะปริมาณเองได้ แล้วก็พริกไทย โอ้ข่าวหนาหมด แล้วก็อันนี้คือทุกคนน่าจะเห็นหลายคลิปแล้วเกชอบมากมันเป็นซอสยูสุของญี่ปุ่นนะคะ เอาไว้แก้เลี่ยน We ready いただきますหมูกับซอสยูสุอร่อยมาก มันตัดเลี่ยนกันได้ดีแต่เส้นแก้วมันแปลกๆวันไหนที่เกรู้สึกว่าเกกินผักไม่ค่อยเยอะเลยเนี้ย เกจะทำเมนูนี้ตลอด ไฟเบอร์แบบจุกๆ ข้าวโพด เกเป็นคนที่กินอะไรแบบจืดๆได้ เพราะฉะนั้นเมนูนี้เกก็เลยแบบกินได้สบายๆ โดยที่ไม่ต้องปรุงซุปมาก แต่ถ้าทุกคนรู้สึกว่ากินบ่ได้ จริงๆจะมีซุปแบบสำเร็จรูปที่สามารถใส่ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ฟินมาก เราไม่ต้องทำอะไรเลย หรือว่าจะต้มกระดูกหมูไว้ก็ได้ แต่เกไม่มีเวลา ก็เลยกินอย่างนี้ไปง่ายๆ แต่มันก็เข้าท้องย่อยเหมือนเดิม เช้านี้นะคะเราจะมาทำเมนูง่ายๆ อะโวคาโด toast เกสชอบอะโวคาโดมาก ปกติเกสจะกินแค่อะโวคาโดแล้วก็โรยเกลือแค่นั้นจบ แต่ว่าอันนี้อยากจะแบบแฟนซี <gasps> สวยเกสใช้เป็นอะโวคาโดไทยนะคะ เพราะว่ามันถูกกว่าของต่างชาติเยอะมาก อู้อ้าวกำเปื้อนชุดนอน โอเค
อันนี้เดี๋ยวไปปิ้งอีกชิ้นหนึ่งนะคะ มันก็เลยดูไม่เกรียมมาก ไว้ทำให้อะโวคาโดเรามีรสชาติมากขึ้น ชอบจะทำอีก มะนาวเหลือเราก็เลยมาทำ detox water นะคะ ง่ายมากแค่แบบว่าหั่นมะนาวแล้วใส่น้ำ
เดี๋ยวจะมีเพื่อนๆนะคะ มาทานข้าวที่ห้องเย้มันมีเมนูหนึ่งจากเมื่อวานนี้ที่เกรซว่ามันอร่อยมาก ก็คือรามยอนกับมายองเนสนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาทำให้เพื่อนกินเป็นเมนูแรก แล้วก็เมนูที่2เนี่ยก็คือยังไม่เคยลอง จะเป็นข้าวหน้าปลาแซลมอนอะไรบางอย่างของเหลือที่มันอยู่ในตู้เย็นกินกับมายองเนสเนี่ยก็อร่อย ส่วนผสมที่เราต้องใช้นะคะ และพิเศษมากนั่นก็คือมายองเนส KEWPIE อันนี้เป็นสูตร mild type นะคะ
ข้าวมันแฉะมากเลยนะพี่
ไม่เป็นไรพี่ชอบ
แต่ถ้าเกิดเราทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็จะอืด
จริงเหรอ
พี่เคยเห็นเส้นแล้วแบบบวมน้ำอะแต่ข้าวมันก็บวมน้ำ
เคยเห็นตัวเองบวมอยู่
เรามีผู้ช่วย
สวัสดีครับผมเชฟแม็กจาก qpchefthailand.com
เพราะเราอยู่ด้วยกันอะมันดูสิ้นหวังดี
จริง คือคุณดูอาจจะไม่เห็น
อร่อยไหม
อร่อยกว่าหน้าตา
อ้าว ว้าว
แป๊บนึงนะ
อ๋อ อันนี้คือเราให้ชิมเหรอ
ใช่
แล้วมีให้กินอย่างเดียวเหรอ
ไม่มีอย่างอื่นด้วย
ของค่ะ fine dining มา ฟินนะ
เห็นไหมบอกแล้ว
เป็นเชฟได้อยู่เหรอเนี่ย
ขอบคุณครับ
ฉันทำ
อ๋อ
อันนี้
สวย
มันออกสื่อได้ป่ะเนี่ยแต่ละอย่างทุกคนรีบกินได้ไหม
อยากกินเมนูต่อไปแล้วครับเชฟ
ถูกต้องกินแล้วดิ
ท้องอืดแล้วเนี่ย
เมนูที่สองนะคะที่เราจะทำก็คือแซลมอนข้าวปั้นแตงกวาสาหร่ายรวมกัน
ยังไม่ตั้งชื่อเมนู
ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมอาจจะยังไม่เห็นแต่นี่คือสิ่งที่ผมเข้ามากดกล้องแล้วมณีรัตน์และผมพบเห็น
ให้อภัยค่ะด้วยขอบคุณนะ
นี่นะคะ
อย่าลืม
อย่าลืม
ไม่ใส่ดีกว่า
อร่อยเฮ้ยแต่ตอนนี้คือแบ่งเพื่อนกินด้วยได้ไหม
เฮ้ยยืดอะไรแซลมอนอุ้ยชน
ลืมของอร่อยลืมของอร่อย
แย่ไง
โอ้ยเหรอ
ฟินอะ 7 a.m. the usual morning lineup. Start on the shores and sweep till the floor's all clean. เพิ่งตื่นไม่หรอกเราตื่นมาตั้งแต่เที่ยงครึ่งแล้วแต่ว่า <laughs> คือพอเราคิดว่าเราต้องมานั่งทำอาหารเองมันก็เลยขี้เกียจเลยไม่กินสักทีแต่ตอนนี้คือต้องกินแล้วเช้านี้เกรซอยากจะกินอะไรที่มันเป็นแบบ dessert หวานๆไงแต่ว่าก็ไม่ได้อยากกินแป้งเพราะว่า <laughs> พอเกรซกินแป้งอะมื้อแรกของวันมันจะทำให้ระหว่างวันเกรซแบบ drowsy แล้วมันง่วงมากเกรซก็เลยแบบไปหาสูตรแพนเค้กมาเป็นแพนเค้กกล้วยที่ไม่ใช้แป้ง ปีนี้อยากจะมีครัวเป็นของตัวเองที่เหมาะกับส่วนสูงตัวเองเราจะเริ่มนะคะจากการบีแบบ กล้วยอะ โอ้สวยงามแล้วนี่คืออุปกรณ์สำคัญของเรานะคะนั่นก็คือ ground cinnamon ที่มันจะแบบอาชีพบ่อยๆ กลิ่นแอบแรงเด้อคุณพี่ทำการใส่ไปนิดนึงตึ๊บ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  อู้คนน้องให้เข้ากันคือแกชอบดู YouTube Short ที่แบบเขาทำอาหารให้ลูกกินทำอาหารให้สามีกินแล้วก็แบบแพ็คเป็น lunch box ไปอะคือมันดูน่ากินดูฟินมากอะอยากจะมีคนทำให้ โซะ เหมือนไข่เจียวอุ้ยอุ้ยไม่น้องเฮ้ยโอเคจริงๆที่ทุกคนเห็นนะคือความตั้งใจของเกรซเองที่อยากให้มันเกรียมแบบนี้เราจะทำการกลบความไหม้ไม่ใช่ไม่อยากใช้ครีมก็เลยจะใช้โยเกิร์ตรสมะพร้าวแทนนะคะเป็นเหมือนแบบ feel วิปครีมเนี้ยแล้วก็กล้วยสักนิดนึง โอเค คือมันอาจจะดูแบบไม่ค่อยน่ากินแต่เราไม่สามารถตัดสิน a book by its cover ได้นะคะ ใช้ได้อาจจะไม่ค่อยเข้ากับโยเกิร์ตแต่ว่าตัวแป้งแพนเค้กอร่อยคือกล้วยช่วยชีวิตอะ เอาละค่ะมื้อต่อไปเราจะมาทำเมนูทูน่า mayo นะคะคือจริงๆอะทูน่ามันเป็นแหล่งโปรตีนที่ดีมากๆหนึ่งกระป๋องน่าจะมีโปรตีนประมาณ29กรัมซึ่งคนเราต้องกินโปรตีนประมาณน้ำหนักตัวของตัวเองนะคะอย่างเช่นเกณฑ์น้ำหนัก55อย่างเงี้ยเกก็กินโปรตีน55กรัมหรือว่ามันจะมีสูตรแบบคูณ 1.5 ของน้ำหนักตัวเหมือนกันนะสำหรับใครที่แบบ active หน่อยแต่เกอยู่แค่บ้านอยู่เนอะส่วนผสมที่เราต้องใช้นะคะจะมีทูน่ากระป๋องเนยข้าวกล้องไข่สาหร่ายซอสศรีราชานะคะแล้วก็ signature ของเราเลยคือ KEWPIE Mayonnaise packaging สีแดงแบบนี้เป็นสูตรพิเศษที่ใช้ไข่แดงล้วนอร่อยสูตรต้นตำรับญี่ปุ่นเลยอันนี้ only พยายามใช้เนยแท้นะคะทุกคนเพราะว่าเนยเทียมมันอาจจะเป็นไขมันอุดตันในเส้นเลือดได้ก็กินอย่างพอควรนะคะไม่ต้องกินเยอะมันอ้วนคือเราทอดไข่ดาวไม่สวยแน่ๆแต่ว่าอย่างน้อยกินได้แล้วกัน ค่ะเปลี่ยนเป็นไข่คนแล้วนะคะตอนนี้ เริ่มจากตักข้าวก่อนโป๊ะทูน่ากระป๋องอันนี้เป็นสูตรลดโซเดียมหนึ่งซ้ำ ความลับความอร่อย ฮาโบยะ ถ้าลองชิมหน่อย
เออไว้เพิ่งจ่ายค่าประกันชีวิตไป
กินได้ไหม
ไปถึงเมื่อเดือน
ถูกต้องอร่อยชอบมาก ใครชอบอะไรแบบนัวๆ creamy creamy จะแบบ love มาก หลายคนอาจจะเข้าใจว่าการที่เราจะลดน้ำหนักอ่ะเราจะต้องกินน้อยลงก็ถูกส่วนหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่เราให้ความสำคัญมากคือการกินโปรตีนให้ถึงนะคะทุกคนเราต้องกินโปรตีนให้ตามน้ำหนักตัวหรือว่าคูณน้ำหนักตัวประมาณ 1.5 การที่เราแบบกินโปรตีนไม่ถึงอ่ะมันอาจจะทำให้เราตัวแบบตัวเหลวอ่ะแล้วก็ตัวกล้ามเนื้อมันจริงๆมันเป็นตัวที่ช่วยเผาผลาญ so you have to eat your protein ละ โอ้โหแล้วจมูกคือพุ่งพุ่งโทนอย่างนี้เลย anyways เมนูสุดท้ายของวันนี้นะคะ แป๊บนึงคือแค่กินบลูเบอร์รี่ก็อร่อยแล้วปิดจบคลิปแล้วเลยคือตอนกลางวันที่เราทำเมนูทูน่า mayo ไปใช่ไหมมันอยู่ท้องมากตอนนี้คือเกมไม่หิวเลยเกมเลยว่าจะทำเป็นแบบ dessert เล่นๆทานง่ายที่เกมชอบกินเป็นประจำมาโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะเมนูนี้คือ chia pudding นะคะเป็นโยเกิร์ตกับเมล็ดเชียแล้วก็โรยด้วยผลไม้ต่างๆอร่อยมากใครที่ชอบกินแบบอาซาอิอะไรประมาณนี้มันจะเป็นให้ feel เดียวกันเลยแต่แคลน้อยกว่ากรณีเกได้ทำการผสมโยเกิร์ตของเรานะคะกับเมล็ดเชียเรียบร้อยแล้วซึ่งอันนี้มันไม่ใช่โยเกิร์ตที่ทำมาจากนมนะมันเป็นโยเกิร์ตที่เป็น plant based แล้วมันเป็นแบบ flavor มะพร้าวด้วยอร่อยมากไปแช่ตู้เย็นสักประมาณ1ชั่วโมงนะคะแล้วเราก็จะได้เป็นแบบคล้ายๆอาซาอิแบบเนี้ยซึ่งเกรซว่าเกรซใส่ในตู้เย็นนานไปมันก็เลยแบบข้างๆแข็ง anyways เอาน้องออกมาละลายนิดนึงแล้วว่า texture ได้แล้วเอ้า มะม่วง เรากินจนจะหมดแล้วลืมถ่ายมันอร่อยเกินถ้าใครแบบกำลังหิวแบบไอติมของอ้วนๆอะไรเงี้ยมาลองทำอันนี้อร่อยมากฟิน อร่อยจนกระพือปีก เอาละค่ะทุกคนและนั่นจะเป็นทั้งหมดของเราในคลิปวิดีโอนี้นะคะก็บทสรุปของ challenge นี้ก็คือล้างจานเป็นสิ่งที่เหนื่อยมากแต่มันก็ทำให้เราได้ค้นพบนะว่าเราก็มี skill ในการทำอาหารสักเล็กๆน้อยๆน้อยมากๆแต่ว่าเราก็สามารถรังสรรค์เมนูที่อร่อยอร่อยสารอาหารครบ healthy ได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกรซทำได้เพื่อนๆก็ทำได้เหมือนกันนะคะไม่ต้องห่วงเพราะเรามีตัวช่วยจากมายองเนส KEWPIE ค่ะ <laughs> สามารถหาซื้อได้แล้วนะคะที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยอร่อยมากอร่อยทุกสูตรวันไหนที่คิดเมนูไม่ออกมาดูคลิปวิดีโอนี้ไปซื้อ KEWPIE แล้วก็มาทำตามเกรซนะคะวันนี้เกรซขอไปก่อนนะบ๊ายบายอยากให้ทำคอนเทนต์ทำอาหารอีกก็รอลูกค้าจ้างบ๊ายบาย อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าทำไมถึงไม่ค่อยชอบล้างจาน หรือว่าไง มันไม่ถึงอ่ะเข้าใจไหม เหนื่อยว่ะ